อะไร
เฮ็ด
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์กันแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวนางทิพย์นะคะ มาจากพี่น้องคะวันนี้เราอยู่กับช่องทัดพาลุยนะคะ เรื่องไหนเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ
เป็นหยังคือบ่ค่อยได้เฮ็ด
คาไปโรงเรียนฮะ
มาไปโรงเรียนพี่น้องมามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสน้องมา ประชันมาม่าปีศาจนะคะ พี่น้อง ใส่ชีสพร้อมจ้าพี่น้องพุ่นนะอู้ใส่ชีสผมนี่นี่ หอนหอนพร้อมพี่น้องจ้าเอาคือหัวดีนะ อันน่ะกินอยู่ โอ้อ่ะกินกินกินมาพี่น้องจ้า เบิ้งผู้ใดสิสู้ให้ได้คลิปนี้ กินเลยกินเลย
แนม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 
<laughs> อันนี้ใส่3คัพนะคะ พี่น้อง3คัพ จวดน้ำกัน โอ้ย พี่น้องคลิปที่แล้วกินตำข้าวปุ้นเป่าข้าวปุ้นพี่น้องเสียวสั่น เป่าตำข้าวปุ้น มันเผ็ดเบอลืมข้าว วันนี้ได้เป่าอีดีเลยเนี่ย นั่นนะ
เผ็ดฮะ
เผ็ดแต่อร่อยหอมชีส เคยกินอยู่บ่ บ่เคย กิน มี
สัมผัสของหนัง
โอ้ยเผ็ด
แนมแนมแนม
เดี๋ยวให้พี่ชายเข้ามากินด้วยดีกว่า น้องพิวมา
ไปคิวด้วย ส่งเข้าประกวด
นี่มาส่งเข้าประกวดเอาเก้าอี้มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
ครับ
อันนี้ไอ้ อันนี้เป็นพี่ชายของน้องทัศน์นะคะ ของน้องแหนมเว้ยขออนุญาตเอิญได้บ่
แฟนบิวแฟนบิว
แฟนบิวว่าสั่นเอาเป็นแฟนนายามใดล่ะบัดนี้
อาย
มักอยู่โย่งนะอายก็ได้ อร่อย
สวัสดีครับ
น้ำตาซีบานพี่น้อง กินกินเฝ้ากินมันสิเผ็ด หาโจมันเผ็ดตัวพี่น้อง
ขอโทษ
เป็นไงเคยกินบ่ บ่เคย
บ่เคยเลย
ผู้ใดให้แท้
<laughs>
อันนี้คุ้มได้นี่ช่วงขอประกวดนี่
คุ้ม คุ้มนอกบ้าน
คุ้มนอกบ้าน
ยังครับ ไอ้แล้วมาเลย
พี่มูกถึงกับไหล เพชรได้กับเสียบเนาะ
โอ้หน้าดำคำเกียด
พ่อมาอ่อยเอาแล้วพ่อให้แล้วพ่อ
เพชรอีเลีย
เจอตำกับปุ่นมือมึงเฮงจัง
ตังกระปุ่นกับเพชรเพชรแล้วจนลงเป่ายังวะ พี่หนองว่าทักไอ้มาร์ควิธีเป่าน่ะตามกระปุ่นนะสัตว์
เอามือนี่นี่บ่เอาว่าเป็นคลิปก่อนนั่น
เขาก็ยังหัวขวนลืมเข้าเลยตรงไหนวะ เป่าตามกระปุ่น
หันไปใส่ ทิชชู่บ่ เอาอยู่บ่น้ำ
บ่ให้กินน้ำไหน ให้กินน้ำแพ้ กินเลย
กติกาสุดยอดดี
น้ำแพ้
น้องดอมโมอยู่เหรียญน้ำกับเหรียญน้ำสองคนนี่แหละพี่น้อง เพิ่นข้าไปโรงเรียนแล้วจ้ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมึง จับจานกินเสร็จเราก็ต้องว่าง จับจานกินเลย เออน้ำตาแตก
เย้
กินน้ำไหนดีบ่จ้า
โอ้เผ็ดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ
สวัสดีลีเพชร เพชรใจหอนเนี่ยแต่มันเนี่ยวะ
ยังครับ
เพชรอีหลี
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าของส่องไปก้อนหมูแล้วครับ
แล้วสิแกล้งน้องแล้ว โอ้ เพชรอีหลีอ่ะ อะไร
เผ็ด
โอ๊ย เป็นอะไรจนน้ำลายเฮีย เอ้า คือลูกก็ต้องในจบคลิปอยู่แหม
เออถัดผ้าลุยไปแล้ว
คนแพ้ไปแล้วหนึ่งลาย โอ้ ไปกินน้ำแล้วพี่น้อง ปรับแพ้เป็นหนึ่งลาย โอ้ยเหลือบักหลายนึงได้นี่ฮัด กินได้หนึ่งหิว
ครับผม
เพชรจะมาเสียบจะทนไหนเนาะ
ได้เลย
นี่อากาศดี ต้องไปหาหอยกันนะ เผ็ดอีเดีย กินเผ็ดเก่งเหรอวะมื้อหนาต้องด่วนตำบักหุ่ง100 เม็ดแล้วนี่
แต่ผมงูสู้เลย
เอา อันนี้ก็เผ็ดด้วยล่ะ ตำบักหุ่งตำสั่ว ว่าบ่ไหวพี่น้องให้น้องเที่ยวกินนะ แสบปากแสบท้อง
ก็คือไอติมไม่นอกมัน
จะได้ไปซื้อไอติมให้น้องสันมากว่ะ เผ็ด เออ ตั้งแต่จบคลิปเลยยางทวนๆไปแล้วพี่น้อง ไปอมน้ำอยู่พุ่นนะ อยู่ซื่อๆเสืออ่ะ แสบแสบ
ติดตรงเดียวมันเผ็ด พ่อเอ้ยบิวมันกินได้เนาะ
โอเคพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็มาท้าด่วนกับ ทัดพาลุยนะคะฝากกดติดตามน้องเป็นกำลังใจให้น้องน้ำแนเด้อจ้าพี่น้องคะแล้วก็ส่วนน้องทิวไม่แน่อาจจะทำช่องนะคะอาจจะเป็นช่องปีใหม่ใช่ไหม
ครับผมสิ้นปีใหม่ครับเปิดช่องครับ
หลัง จ้ะประมาณหลังปีใหม่ไปกันแหละ ไปพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์กับน้องก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพชรและจนเบาลง